Sen ta på dig byxan.
Så kommer
Kom igen, Bab.
Hon, kan du pausa upp den här filmen?
Kom igen. Nej, jag kan inte än. Bab, snälla, jag vill inte bara bli arg. Ligg. Anna, som du inte kan klara dig. Gå upp nu. Stå. Stå. Stå! Mm. Kan inte pappa. Eh. Jag kommer inte sätta på det här till dig. Nej, jag kan inte det. Nej, jag kommer inte.
ก็เอาเท้าน้องพ้นพ้นออกจากขากางเกงก่อนสิลูก เออ แล้วค่อยดึงขึ้น เออ มันก็ง่ายไหมล่ะ เอาปั๊บเอาเท้าออกมาจากขากางเกงสิ
Nej, jag kommer inte hjälpa dig. Jag får klara det själv.
เอาช่วยน้องก่อนลูก ทำดีๆ พอเอาพอขาน้องไม่ติดแล้วมันก็จะเหมือนไหมถ้าเท้าน้องไม่ติดขากางเกงมันก็จะเอาได้ง่ายเห็นไหม
Nej.
อืมถุงเท้าทีนี้ปั๊บอ่ะ เอาใส่เองไปใส่เอง แม่พับผ้าอยู่ไปใส่เอง แม่แม่พับผ้าอยู่ไปใส่เอง ไป เอาให้ที่มันเหมือนกันสิลูก เอานั่นนะคืนมาแม่ เอาคืนมาให้แม่ เอาเร็วๆ เอาใส่ถุงเท้าทีนี้ไป ไปนั่งใส่ถุงเท้าดีๆลูกไป แม่แม่แม่ไม่ใส่แม่พับผ้าอย่ามากองผ้าตรงนี้แม่ ไปให้พี่ภูมิใส่ให้นั่นไป
Oh, pa.
นั่น เขามาแล้ว
Nej! Mm. Mm. Nej!
เขาใส่ให้บ่ดี ก็ดึงเองสิ ตัวเองก็ดึงเองสิ อืมเพิ่นว่าอ้ายใส่อ้ายใส่ให้บ่ดี หืมไหนดูสิ อืม อวดเราว่าอายเฮ็ดให้ละอายใส่ให้